เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเผยอายุได้ใช่ไหมฮะได้นะฮะสามสิบหกนะฮะแต่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นตั้งแต่สามสิบสี่ย่างสามสิบห้าค่ะ
เพราะอะไรยังไงฮะ
เพราะที่บ้านขายอาหารค่ะ แล้วจะยืนตั้งแต่ตีสามถึงบ่ายสอง
ตีสามขึ้นมาเพื่อปรุงอาหาร
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเป็นแม่ครัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เตรียมอาหารตั้งแต่ตีสามเพื่อที่จะขายอาหารไปจนถึง
ใช่ค่ะ บ่ายสองค่ะ
บ่ายสองขายอาหารอะไรพวกไหนยังไงฮะ
ก็จะเป็นข้าวแกงค่ะ
อ่ะข้าวแกงซึ่งก็มีลูกค้าตั้งแต่มื้อเช้า
ใช่
แล้วก็มื้อกลางวัน
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ เยอะมาก เยอะจนปัจจุบันนี้ต้องเลิก
เอ้าขายดีทำไมเลิกล่ะฮะ
ไม่ไหวค่ะไม่ไหวจริงๆอาการแรกคือเขาจะชาค่ะก็รู้สึกว่ายืนแล้วจะชาข้างซ้ายขาซ้ายชามาก
ชาที่บริเวณปลายเท้าหรือหรือหรือ
ตั้งแต่เท้าถึงสะโพกเลยค่ะ
อ๋อคือตั้งแต่ข้อเท้าไล่มาจนถึงสะโพก
ใช่ ก็เป็นอยู่ประมาณสามเดือนนะคะก็คิดว่ามัน เรายืนนานไปมากไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนลงน้ำหนักข้างซ้ายด้วย
อืม อ่าฮะ
จะยืนข้างซ้ายน้ำทิ้งน้ำหนักข้างซ้าย
คือทิ้งน้ำหนักมาข้างซ้ายอยู่แล้วได้ไปหาหมอไหมฮะ
ไม่ได้หาหมอค่ะชาก็ จนมีอยู่วันหนึ่งรู้สึกเหมือนกระดูก เหมือนไม้หักค่ะ คือเดินไวๆแล้วเหมือนไม้มันแตกเหมือนกระดูกดูกหัก
เพราะ ตรงไหนฮะ
ที่เข่าค่ะแล้วก็ขยับตัวไม่ได้ขยับตัวปวด
อืมอืม
ประมาณห้านาทีแล้วก็ค่อยๆยกเท้าขึ้นก็เลยไม่ไหวละต้อง
หาหมอละ
ไปโรงพยาบาลละ
อือหือ
คุณหมอก็เอ็กซเรย์เลยค่ะว่า ไม่มีหมอนรองกระดูก
ฮะ
ไม่มีหมอนรองกระดูกค่ะคือว่ากระดูกไปไปไปชนกันแล้ว
กระดูก ของ
ข้อบนกับข้อล่าง
ท่อนขาเนี่ยท่อนบนกับท่อนล่างปกติจะมีหมอนรองกระดูกใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่
อาจารย์อาจารย์ทำไมต้องช่วยผมอธิบายเรื่องนี้แล้วล่ะว่าโดยสรีระของมนุษย์เราเนี่ยกระดูกเอาเอาเฉพาะแค่ท่อนบนกับท่อนล่างนะฮะ
คือกระดูกท่อนบนกับท่อนล่างเนี่ยถ้าชนกันเนี่ยแตกได้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่
เพราะว่าเพราะฉะนั้นมันก็ร่างกายก็สร้างหมอนรองกระดูกไว้ที่ข้อข้างบนกับข้อข้างล่างนะฮะ
อืม
แล้วตรงกลางก็จะเป็นน้ำ
อ่าฮะ
ที่เราเรียกน้ำไขข้อนะนะฮะ
ครับ
ไอ้หมอนรองกระดูกสองอันนี้ก็ทำหน้าที่ดูดน้ำมันนั้นเข้ามาแล้วก็บีบน้ำออกไปอะไรเงี้ยเหมือนเป็นฟองน้ำ
เออ กันไม่ให้กระแทกกัน
กันไม่ให้กระแทกกระดูกกระแทกกันนะฮะถ้าหมอนรองกระดูกเริ่มเสื่อมน้ำไขข้อเริ่มแห้ง
อ่า
มันก็จะมีเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบ
ค่ะใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหมอต้องให้ทำยังไงฮะ
ก็ ก็ให้ยามทั่วไปอะค่ะมาทานพวกแคลเซียม
เสริม
เสริมค่ะก็ไม่ดีขึ้น รักษาอยู่ประมาณปีกว่าเหมือนกัน
ปีกว่าทนเจ็บอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เช้าก็ต้องมาตื่นมันทำข้าวเตรียมอาหารขาย
ใช่ค่ะ ก็ต้องมีผ้ารัดเข่าตลอด
อันนี้บิมก่อนหรือว่าเลิกสิ่งที่ทำอยู่เป็นประจำ
อ๋อบีมก่อนค่ะ
อะไรถึงดลใจให้ว่าบิมมันช่วยได้
ตอนเป็นข้อเข่านะคะใช่
เพราะน่าจะไปหาหลายวิธี
ก็เจอคุณจิราภาค่ะ
อ๋อคุณจิเออ
คุณจิราภาเป็นคนแนะนำ
เออคุณเป็นคนบอกบุญนะ
ค่ะใช่
อ่ะแล้วทานเริ่มทานจากอะไร
เริ่มทานจากข้อเข่าค่ะสีชมพูเดินเหมือนคนปกติลืมไปเลยว่าตัวเองข้อเสื่อมอยู่
เอาเรื่องนี้ก่อน
ผมขออธิบายไอ้แค่สี่แคปซูลต่อวัน นะฮะไอ้สี่แคปซูลสองครั้งต่อวันเนี่ย
ครับ
เอ่อเรายังไม่ได้ทดสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันที่สิบห้าแต่วันที่สิบวันที่เจ็ดเนี่ยมันมันแสดงผลแล้วล่ะผมก็คงจะทายว่ามันคงจะคล้ายๆกับไอ้สิบห้าวันโดยใช้สี่แคปซูลต่อวันเพราะฉะนั้นขอประมาณเอาว่า
อืม อืม ครับ
มันเป็นผลที่คล้ายๆกันแล้วกันนะครับมันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ประการแรกทีเดียวต้องมารู้ว่าคนที่มีข้อเข่าเสื่อม เกิดขึ้นจากอะไร คนที่มีข้อเข่าเสื่อมนี่เป็นอาการของการแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
นะครับเนื่องจากเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการหลั่งสารที่ต้านทานกับร่างกายต้านสิ่งต้านทานกับสิ่งแปลกปลอมนะฮะสร้างภูมิต้านทานให้กับเรามีมากนะฮะอย่างเช่นมีสาร
อืม
ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลิวคินหกและอินเทอร์ลิวคินสิบเจ็ดมากกว่าปกติมีการทดสอบ แคปซูลสูตรสีชมพูที่เราใช้ทานใช่ไหมครับสีชมพูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สี่แคปซูลต่อวันแล้วเราก็เปรียบเทียบก็พบว่ามันมีการลดลงของสารสามตัวที่มากเกินไปอย่างชัดเจนดูกราฟนี้นะครับ คนที่กินแคปซูลสีชมพูของเรากับคนที่กินแคปซูลแป้งซึ่งสีแทนที่ชอบ สีจางเนี่ยฮะ
ครับ
ถ้าแยกออกมาเห็นชัดๆนี่คือคนที่กินแคปซูลแป้ง นะฮะสารสามตัวมีระดับแค่นี้ แต่ถ้ากินแคปซูลสีชมพูของเรามันหลั่งสารแค่นี้เอง สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแน่นอนฮะไอ้ที่มันหลั่งเยอะเกินไปมันก็ลดลงมานะครับเพราะเราก็จะเห็นอาการที่มันผ่อนคลายที่ดีขึ้น
อืม อืม
สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลก็เป็นสารที่สกัดมาจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองและฟาร์บกก็มีการทดสอบชัดเจนว่าสารเหล่านี้มันมีคุณสมบัติในการกระตุ้น
บวบก ครับ อืม
การสร้าง กระดูกอ่อน
อ่าฮะ
เมื่อเป็นเช่นนี้ฟองน้ำซึ่งก็คือกระดูกอ่อนซึ่งอยู่ระหว่างข้อก็เกิดขึ้น
ครับ
ค่อยๆฟองเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอาการของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ข้อเข่าเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะเดินได้ปกติ
ตอนนี้เดินได้มีก๊อบแก๊บ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ส้นสูงใส่ได้แต่ก่อนใส่ไม่ได้
ส้นสูงใส่ได้แล้วนะขอบคุณมากครับคุณอ้อครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคินหกและอินเทอร์ลูคินสิบเจ็ดนะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสารสามตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป